สวัสดีครับ วันนี้เหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ พาทุกท่านมารับชม แนวทางการสร้างโรงเรือนสำหรับเพาะปลูกบอนสี สร้างตู้สำหรับอบบอนสี วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างกล้าอธิบายนะครับ การสร้างรังบอนสีนะครับ ดับแรกเนี่ย ช่างกล้าเล่าให้ฟังว่าทำโครงด้านบนก่อน
ใช่ครับ
เพื่อจะมุงสแลน นะฮะช่างกล้า ใช้เสาเท่าไหร่
นิ้วครึ่งตัวนี้ตัวนี้นิ้วครึ่ง
สูง อ๋อขนาดนิ้วครึ่ง
ตัวนี้ ใช่ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงตัวนี้เราตัดเสา สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
ใช่ครับเพราะเสาต้นหนึ่งเนี่ยเสาหนึ่งต้นหนึ่งมันยาว
อ๋อ
หกเมตร
ก็พอดีเนาะมันไม่สูงเกินไปเนาะ
ใช่ครับมันไม่
บางทีถ้าลมแรงๆมันก็
ลมแรงๆเนี้ย มันจะมีปัญหา
ใช่แล้วก็ อย่างว่าแสงแดดถ้าสูงขึ้นไปแสงแดดมันก็จะเข้าได้เยอะอะเนาะ
เพราะว่าถ้ามันเป็น ถ้ามันแดดมันจะอ้อมไปอย่างเงี้ยแดดมันก็จะ ตรงลงมาหารังบอนเราเยอะมาก
นั่น นั่นนะครับ
มันจะมีปัญหาคือใบมันจะไหม้
จากนั้นก็ ทำโครงเสร็จก็มุงสแลน
ใช่ครับ
ใช้สแลนตอนเนี้ยที่เราใช้เนี่ยมันเบอร์อะไรครับ
อ่าตัวนี้สแลนตัวนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครต้องการแสงมากแสงน้อยเนาะ
ถ้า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 แสงมากไปอ่ะ บอนเราที่เราวางในตู้เนี้ยมันจะมีปัญหาใบมันจะไหม้ได้ถ้าเจ็ดสิบเนี่ยถ้าจะเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะพอดี
อ่า ครับ
อ่ามันจะพอดีของมัน
เนาะเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยถ้ามันร้อนจัดๆเนี่ยมันก็มีผลกับใบเนาะ
ใช่ครับใบใบบอนที่เรา มันจะไหม้หมดเลยที่อยู่ในตู้เนี้ย
อ่าฮะ ตอนนี้ก็กว้างนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่สองงานเนาะ
ใช่ครับ
พื้นที่สองงาน ก็ทำได้หลายฐานแล้วนะ
มันน่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าประมาณสักสี่สิบตู้นะ
อ๋อตรงนี้ก็สองงานนี้น่าจะจุได้สี่สิบตู้นะที่ที่วางแบบไว้เนาะ
ใช่ครับน่าจะคือที่เราทำเนี้ยจาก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 ตรงที่ยืนเนี่ย ไปถึงตรงนู้นอะ ล็อกหนึ่งอะประมาณสามเมตรเนี่ยเราก็ทำได้แค่ ตู้ละห้าตู้ ล็อกล็อกหนึ่งอะเราทำห้าตู้
ครับ อ่า
แต่ตรงนี้ความมันจะได้ทั้งหมดสี่สิบตู้
สี่สิบตู้โอ้โหจุจุพอสมควรเลย เมื่อกี้เราไปดูตู้กันมาแล้ว ทีนี้มาว่าของเรื่องของฐานเนี่ย
ใช่ครับ
ฐาน อ่าช่างกล้าบอกว่า ผสมปูนหนึ่งลูกได้หนึ่งฐาน
ใช่ครับ
เนาะ ทีนี้
เราจะเทให้มันหนาอยู่ประมาณสามนิ้วอ่ะ
ครับ
อ่ามันจะถ่ายสามนิ้วคือตัวนี้เราก็จะปั้นขึ้นมาประมาณสองนิ้วตัวนี้เพื่อกันน้ำอ่าเพื่อบางทีถ้า
อ่ะ
หลังตัวนี้มันรั่วใช่ไหมครับหลังตัวนี้มันรั่วพื้นล่างนี้มันรั่วน้ำมันก็จะขังอยู่ในนี้เหมือนเดิม
อืม
อ่า
เข้าท่าเพราะว่าบอนสีมันก็ต้องการน้ำเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะนี่ถ้าถ้าเนี่ยเอาที่ดูตัวนี้มันยังไม่มีตู้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าบอลในน้ำในนี้มันรั่วลงมาเนี่ยน้ำก็จะอยู่ของมันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันจะขังตรงนี้
น่านอนเล่นเนาะ
อืมใช้ได้เลย
<laughs> นะ นี่เรื่องของฐานเนี่ยอ่า กว้างกว้างต้องเป็นอ่า
<laughs> ความกว้างความกว้างของมันตัวเนี้ย
ก็ต้องเป็นสองเมตรสิบเหรอ
ไม่อะตัวนี้มัน เมตรเมตรยี่สิบความกว้างตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อฟางเมตรยี่สิบ
ใช่ครับ
นะยาว
ความยาวสองเมตรเท่าไหร่สองเมตรสามสิบสองเมตรสี่สิบใช้ได้หมด
อ๋อ สวยงามสวยงาม เนาะ
นี่ครับเพราะถ้าว่าเราอย่างเงี้ยฮะประมาณเนี้ย
นะ
ก็ตู้ตัวเนี้ยตู้เราทำสองเมตรใช่ไหมครับอ่าตู้ความยาวของตู้ของเหล็กมันสองเมตร พอเราวางไปเรียบร้อยเราปั้นคันอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ของมันตรงเนี้ยมันจะอยู่พอดีของมันเลย
อ่า
แต่ถ้าเราสมมติว่าเราทำแค่สองเมตรเราทำฐานสองเมตร ตู้นี้มันจะต้อง วางไม่ได้มันจะต้องเกยขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ครับ
เราต้องทำเพื่อเขามันเลย
โอ้ สวยงามนะทำทำไปทำมานี่ทำเป็น อ่าขนาด ได้ ความยาวได้เป็นมาตรฐานแล้วอันนี้มันก็จะทำงานง่ายทำงานเร็วแล้วเนาะ
ใช่ครับ ง่ายง่ายง่ายมาก
ฮะ อันนี้ก็เย็บเสร็จแล้ว
เย็บเย็บเสร็จเรียบร้อยครับ
นะ อันนี้แม่บ้านเย็บเสร็จแล้ว
อ่านี่แม่บ้านเขาเย็บ
ก็มีตัวหนีบตัวหนีบก็สำหรับว่า หนีบ
หนีบไว้เพื่อ
เปิดดูได้
อ่าเปิดดูได้อย่างเงี้ยเราจะเปิดดูได้
เนี่ย โอ้โหสวยงามสวยงาม
เวลาเราจะ เราจะหยิบบอลหยิบอะไรใช่ไหมเราก็เพื่อความสะดวกเราก็เอาตัวนี้หนีบตัวนี้
อ่าฮะ
มันหนีบมันไว้เราก็จะหยิบของในตู้นี้จะได้ง่ายกว่า
โอ้
เราไม่ต้องเอามือมาเพื่อมาบางทีเราเปิดเราต้องเอามือมาค้ำมัน
ใช่สะดวกกว่า
ใช่ครับ
นะช่างการหน้าหน้านอนไหม
อ่า เอ๊ะไม่ไม่น่านอนอ่ะ
<laughs> นะ เป็นการสร้างโรงเรือนให้กับบอนสี นะครับเชิงธุรกิจ วันนี้ช่าง ประกอบ โครงของตู้บอนสีนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้กำลังทาสีกันสนิมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ ช่าง อธิบายนะครับสำหรับอา อาจจะมีบางท่านที่อยากรู้โครงนะครับเพื่อจะไปทำ เป็นตู้อบบอนสีนะครับ ฐานด้านล่างนี่ ช่างแจ้งว่า กว้างสองเมตรนะครับ
ความ
เส้นเส้นล่างเนี่ย
ความความความ
ความยาวนะ
ความกว้าง ความยาวความยาวที่
โทษทีความยาวเนี่ยสองเมตร
ใช่ครับ
ด้านข้าง ด้านข้างยาวหนึ่งเมตรนะครับ สูงขึ้นมา สูงขึ้นมาช่าง ใช้ความยาวเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบเซนตัวนี้
สูงขึ้นมาห้าสิบเซนนะครับสูงขึ้นมา ครับ มุมเอียง เขาเรียกอ่ามุมจั่วนะ
ใช่ครับ
จั่วนี่เจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามเซน ฮะ อันนี้เป็นความยาวคร่าวๆนะครับ สวยงามนะครับกว่าจะมาเป็น โครงของตู้อบได้นี่ ทางช่างก็ มีการทดลองมีการสร้างมา กว่าจะลงตัวนะครับที่ขนาด เท่าที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู โครงของโรงเรือนนะครับ การใช้สแลน การทำฐานของตู้อบนะครับ ขัด ขัดจน ความหนาได้ตามต้องการแล้วก็จะ พื้นก็จะเรียบเรียบ เรียบเรียบ นะอันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับสำหรับ คนที่ เลี้ยงบอนสีอยู่นะครับเป็นแนวทางในการทำฐานทำตู้ทำโรงเรือนนะครับขนาดความเข้มของสแลนพวกนี้นะครับ นะ ช่างกล้าวันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นช่างประจำบอนสีระยองนะครับฟาร์มบอนสีระยองนี่ช่างกล้าทำมา ทั้งหมดเลยนะ
ของของ
ตั้งแต่สาขาหนึ่ง
ของอ่าของพี่โสพลเขา
นะ วันนี้ พามาดูสาขาสองนะครับ
ใช่ครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นะ นี่ก็เสร็จไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
จะได้ครับน่าจะได้
แล้วก็เรื่องของโครงตู้อะไรก็มาทยอยมาแล้วนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นงานเร่งนะวันนี้ถือว่าเป็นงานเร่งแล้ว ก็ช่วงนี้ช้าหน่อยนะฝนตก
ช้าหน่อยวันฝนตกครับวันนี้ฝนตกมีปัญหา
ฝนตกทำให้
การเทปูน
กินเวลาไป
มันเทปูนมันเทไม่ได้
นะฮะ อีกนิดนึงไอ้ ผ้าเนี่ย เราซื้อมา มันขายเป็นม้วน
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้
ใช่ไหม
น่าจะตก เท่าไหร่พันสามหรือยังไงนะ ที่ที่ที่ว่าเจ๊เขาซื้อมา
อ่ะ
ผมก็ยังไม่ได้
ม้วนละพันสาม
อันที่จริงแล้วมันมันที่เพเนี่ยมันก็มีแต่ตัวนั้นมันจะแพงกว่าแต่ตัวนี้แกไปซื้อมาจากแกสร้างมาจากโรงงานเขาหรือที่ไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ
อ่าฮะ
มันตกอยู่พันสาม
ม้วน
ม้วนสี่ตู้
โอ้ เนาะ ที่เฮียพลเขาขายเนี่ยเขาขายตู้ละกี่บาท
เอ๊ ไอเรื่องการขายนี่ผมไม่รู้เรื่องนะ
โอ้เดี๋ยวทางรายการก็ติดต่อเฮียพลให้เนาะ
ใช่ครับถ้านั้นก็ต้องติดต่อกับพี่โสพลเขา
ครับ
เพราะผมเป็นช่างผมไม่ได้รู้หรอกไอการขายการอะไรของแกผมไม่ได้รู้หรอก
อ่าฮะ
อ่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับที่แก
ครับ โอ้วันนี้ก็ ขอบคุณช่างกล้านะ สำหรับโครงสร้างนะครับโครงสร้าง ช่างกล้าเขาจะใช้ปูนโครงสร้างนะครับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาด นะครับ นะครับ ตู้ ทำเสร็จแล้ว นะครับทางฟาร์มบอนสีระยองก็จำหน่าย ตู้ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจก็ติดต่อคุณโสพลได้นะครับ ไม่มีบริการจัดส่งนะครับเพราะว่าของค่อนข้างจะชิ้นใหญ่ นะครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยวชมฟาร์มบอนสีระยอง อ่ามา ซื้อไปได้นะครับมาบรรทุกไปเอง นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามช่องเหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ ขอบคุณครับ ถ้าท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ